อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับตาเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องเสวนากาบอลกับทัศนะนะครับทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลเต็งสองคู่คัดเน้นๆนะฮะ ประจำวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราเจอเจอกันสองคู่สี่ทีมนะครับที่เต็งบอลจะหยิบยกมาเป็นบอลเต็งนะสำหรับคนที่สอบถามกันเข้ามาว่าเอ้ยตาเข่งครับหกคู่ที่วิเคราะห์เนี่ยเน้นคู่ไหนได้บ้างนะฮะก็หยิบยกมาสองคู่แล้วกันวารุเรยวิทกับทางด้านเซนจานานนะครับคู่นี้จะเจอกับตีหนึ่งตรงนะฮะคู่ที่สองเครโมเนเซ่นะฮะจะเจอกับทางด้านเอซิวินิสนะครับคู่นี้จะเจอกันก็ตีหนึ่งสามสิบนาทีเป็นเวลาที่คุ้นเคยของใครหลายๆท่านอยู่แล้วนะครับมาวันนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เข่งบอลด้วยกันสำหรับช่องเสวนากาบอลนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่ใหม่นะไอช่องใหม่ช่องนั้นแม่งตุยปุริเย่ไปเรียบร้อยนะครับแม่งโดนรายงานนะครับก็ YouTube ตัดออกจาก วงตระกูลไปเรียบร้อยนะครับเลยต้องทำใหม่อีกนะฮะยังไงแล้วฝากกดติดตามผลงานด้วยละกันนะฮะวันไหนให้บอลเข้าติดต่อกันสักสี่วันติดเนี่ยรอลุ้นได้เลยว่าช่องจะบินหรือไม่บินนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นเราทำสถิติ บอลเต็งสองคู่นะครับทำสถิติไร้พ่ายเจ็ดวันติดก็เคยทำมาแล้วนะครับอ่ะยังไงแล้วท่านกดติดตามช่องนี้ไม่มีเสียเปรียบแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับท่านฟังทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับท่านใดนะครับต้องการอยากจะเข้ากลุ่มรับทัศนะกลุ่ม วี พี นะครับกลุ่มนำเล่นนะครับในเรื่องของสาย ส่วนเนี้ยนะครับก็คือจะเป็นสาย บาร์นะสายคานะฮะหรือกลุ่มสิบแปดบวกนะครับนะหรือแม้แต่ กลุ่มที่เป็นคลิปอะไรประมาณนี้นะครับท่านสนใจเข้าฟรีนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะเพียงแค่ท่าน แอด เค เอช หนึ่งหกแปด เข้ามานะครับก็แจ้งด้วยว่าติดตามจากทัศนะหน้า YouTube อะไรประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอส่งมาด้วยไม่ลักไก่นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราไปดูในเรื่องของทัศนะที่ขนมบอลหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับก็ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe ด้วยละกันนะครับ คู่แรกนะครับวารูเรยวิชจะเจอกันทางด้านเซนจันนานนะครับคู่นี้นะครับก็ราคาวันนี้เปิดมากุ้มกลิ่มเลยนะครับเปิดมาต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับหรือราคาครึ่งลูก นะครับคือคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเลยว่าวารูฟอร์มก่อนหน้านั้นดีมากเลยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองมานะฮะโดยเอ่อ เปิดบ้านเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าไปเสมอเจ้าเดือดกับทางด้านฮัฟสนับรอดูด้วยนะฮะอยู่ที่ สองสอง สกอร์สูงนะครับในขณะที่นะครับกับทางด้านเซนจันนานนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปถึงสามเกมนะหลุดแพ้แค่เกมเดียวเองนะครับ ก็วันนี้ต้องเจอเจอกันนะครับก็คู่นี้น่าสนใจตรงที่ว่านะครับราคาที่เปิดแล้วก็ในเรื่องของผลงานหน้าเสือที่คู่เคยเจอเจอกันมานะฮะคือวารูเรยวิชค่อนข้างที่จะหน้าเสือดีกว่านะครับจากการเจอเจอกันมาเนี่ยสี่เกมหลังนะครับล่าสุดก็ช่วง อ่ะกลับขออภัยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดือนเก้าวันที่สิบแปดนะครับชนะมา สองศูนย์ นะครับคู่นี้เจอเจอกันทีไรนะครับมักจะมีสูงแรกเสมอนะครับแล้วก็วารูเรยวิทเนี่ยนะครับในเรื่องของการกิเลสราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเสือค่อนข้างดีนะครับในรอบยี่สิบเกมคือสูงแรกเนี่ยนะฮะ คือมีสกอร์แทบจะทุกนัดเลยนะครับแทบจะทุกนัดเลยแล้วเขามีสกอร์รวมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับคือถ้าเกิดใครเป็นสายสูงเนี่ยแนะนำให้คู่นี้จับตาดูไว้นะครับนะจับตาดูไว้ได้เลยมองว่าไม่ไม่ ไม่เสียหายแน่นอนนะครับอดหลับอดนอนสักนิดหนึ่งนะครับรอกดสดเนี่ยยังไงก็กำไรแน่ๆนะครับ ทีเนี้ยในเรื่องของหน้าเสือเนี่ยนะครับในช่วงระยะห้าเกมหลังคือชนะเบรบิตนะครับชนะทางด้าน เค เอ อาคาริดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือแม้แต่ทางด้านอัสฟูเดริง นะครับที่ชนะมาด้วยผลสกอร์ต่าง สามหนึ่งนะครับหรือโคปาโวกนะชนะมา สองหนึ่ง นะครับ ส่วนเนี้ยนะที่ขนมบอลมองว่า ก็หน้าเสือเขายังค่อนข้างดูดีมีทรงอยู่แล้วด้วยคุณภาพของฟารูเรยวิทเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ระดับต้นๆอยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะ หน้าเสือดีนะครับในขณะที่วันนี้ต้องเจอเจอนะฮะ กับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนนะครับเซนจันนานนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับอาจจะอยู่กลางๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้สวยหรูแต่สภาพความพงความพร้อมเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบน ให้ต้องหนักใจอะไรเช่นเดียวกับทางด้านวารูเรยวิทนะซึ่งตัวหลักเขาอยู่กันครบทั้งหมดเลยนะวารูเรยวิทตัวชูลงชูโรงของเขาอย่างทางด้านแพทริกนะครับเปเดอร์เซนนะครับก็เป็นตัวทำเกมนะอดัม พัสสันนะครับหรือแม้แต่ทางด้านโจนาธานนะครับ จอห์นสันนะครับก็เป็นสามตัวที่คอยชูโรงให้กับทางด้านวารูเรยวิทอยู่แล้วนะครับในขณะที่กับทางด้านเซนจันนานนะครับวันนี้ต้องเจอเจอนะครับก็ราคาเปิดมาเป็นบอลลักษณะสามหน้าอยู่นะอ่าสามหน้าอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างเสียเปรียบชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดให้เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยนะที่เขียนบอลมองว่ามั่นใจด้วยเรทราคาวันนี้ที่เปิดมาแบบนี้ฮะคือราคาเนี่ยมันเปิดมา สามจุดเจ็ดห้า เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันตามหลักวิชาการนะครับหรือตามสายนักลงทุนทุกท่านเนี่ยที่เขาเห็นกันเนี่ยเอ้ยราคาตามเทคนิคนะครับ สามจุดเจ็ดห้า คือราคาบอลต่อครึ่งควบลูกอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่าแล้วก็ราคาไหลสามบาทเก้าสิบคือบอลต่อครึ่งควบกำลังจะไหลต่อหนึ่งเม็ดแล้วนะฮะแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับทีเนี้ย ถามว่า ท่านเห็นราคานี้ไหมครับ ศูนย์จุดห้า เห็นไหม อ่าแล้วทำไมราคาเอเชียนแคปวันนี้ทุกบริษัทถึงเปิดมาเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า ทำไมนะครับ ไม่มีอ่าอย่างหนึ่งอ่าสิบอ่าหนึ่งแปดเบ็ดเนี่ยอ่าเปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบจริงแต่กลับไหลลงมาเป็นครึ่งลูกเห็นไหมครับ อ่า ทีเนี้ยนะครับราคาคู่นี้แปลก นะครับราคาแปลกครับคือราคาเนี่ย การต่อรองเนี่ยไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าหน้าบอลต่ออย่างทางด้าน วารูเดยวิดเนี่ยมีความได้เปรียบนะครับเพราะ ในแง่ของทัศนะของเคนบอลเนี่ยที่มองว่านะครับบอลต่อปอต่อครึ่งลูกหรือต่อ ราคาเสมอเนี่ยเป็นบอลสามหน้านะครับคือกำหนดของตะเข่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ จะไม่ได้อยู่ที่ราคาปอนะฮะในส่วนของครึ่งควบเนี่ยอ่ะโอเคเข้าใจอยู่ว่าหน้าบอลต่อเหลื่อมล้ำราคานี้ส่วนใหญ่แล้วมันวิเคราะห์ง่ายอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของราคาแบบนี้ แสดงว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ คู่นี้จะมีสกอร์นะครับคู่นี้จะมีสกอร์นะฮะเป็นทัศนะนะครับที่คุณบอลหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้เป็นทริคเล็กๆแล้วกันนะครับที่หยิบยกมาพูดคุยเป็นตัวอย่างนะพอดีไปเจอมาพอดีนะครับทีนี้นะครับคู่นี้จะกดยังไงบ้างลงทุนยังไงนะครับแนะนำให้กดสกอร์สูงแรกและสูงเต็มเวลาทิ้งไว้เลยนะครับมั่นใจว่าคู่นี้จะเจอกันในค่ำคืนนี้จะมีสกอร์แน่นอนนะครับตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับชอบจัดขัดส่วนได้เลยนะครับไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับตรงนี้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะฮะอ่ะเป็นทัศนะคู่แรกนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อนะฮะสำหรับคู่ที่สองของเราในค่ำคืนนี้ เคลโมเนเซ่จะเจอกับทางด้าน เอ ซี วินิตนะครับโดยที่ว่าคู่นี้นะครับเคลโมเนเซ่นะครับก็ เอ่อจะเจอกันนัดนี้นะครับเป็นศึกเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับเลกแรกนะฮะ เคลโมเนเซ่เปิดบ้านก่อนนะครับอ่าแสดงว่าความเหลื่อมล้ำความได้เปรียบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ราคาวันนี้มันเปิดมาต่อที่ราคาปอนะเป็นบอลลักษณะสามหน้าที่มีโอกาสพลิกแพ้พลิกชนะพลิกเสมอกันได้อยู่แล้วนะครับ คู่นี้นะครับในเรื่องของผลงานนะครับที่เคยเจอเจอกันมานะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นบอลออกแนวบ้านใครบ้านมันนิดนึงนะครับ คือเล่นบ้านเอซีวินิตก็เอซีวินิตชนะเล่นบ้านเคโมเนเซ่ก็เคโมเนเซ่ชนะเล่นบ้านเอซีวินิตเอซีวินิตชนะอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้นะครับถามว่าราคาวันนี้ เปิดมาเคลโมเนเซ่ต่อที่ราคาปอปอ ถามว่าเป็นเลยราคาที่หน้าบอลต่อเสียเปรียบไหมแต่เคนบอลมองว่าไม่ได้เสียเปรียบ นะครับคือเราสามารถกดต่อได้ที่ราคาปอหรือราคาเสมอก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าคู่นี้จะจบเจ้าไม่แล้วหรือกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เอกลักษณ์คู่นี้นะครับเป็นบอลลักษณะสามหน้านะครับ ที่เคลโมเนเซ่ตอนนี้กำลังมั่นใจตรงที่ว่าสามเกมล่าสุดเขาชนะทั้งหมด นะครับช่วงนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะสูงแรกสูงเต็มมีมาหมดนะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะฮะ ทีนี้ในขณะเดียวกันกับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนครับทางด้านเอซีวินิตนะครับถ้าว่ากันตามหน้าเสือในช่วงระยะห้าเกมหลัง นะครับ ผลงานนอกบ้านไม่ดีนะต้องบอกไว้ก่อนสำหรับเอซีวินิตเองนะครับ มีสะดุดมาสองเกมล่าสุดนะครับมีจบเจ้าเอ่อมีชนะปาเลโมมานะครับ ด้วยผลสกอร์ต่างหนึ่งศูนย์มานะครับถามว่าแปลกไหมไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับ โอกาสนะครับที่จะไปเยือนนะจะชิงชัยเนี่ยนะเตะเข็นบอลบอกว่าน่าจะลำบากนิดนึงนะครับประกอบกับในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยของทางด้านเครโมเนเซ่ค่อนข้างจะได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะประกอบกับต้นทุนเดิมทีตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง เสียประตูค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ยิงทุกนัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดจะ ให้เตะเข็นบอลแนะนำเนี่ยสำหรับสายนักลงทุนทุกท่านจะเลือกเชียร์ในราคาไหนบ้างนะครับคู่นี้เตะเข็นบอลแนะนำเชียร์ราคาหน้าบอลดีที่สุดหนึ่ง ราคาปอสองราคาเสมอได้ทั้งสองราคาครับถ้าเกิดต่อที่ราคาเสมอคู่นี้ชนะกินเต็มนะเสมอยกนะแพ้เสียเต็มแต่ถ้าเกิดท่านกดต่อที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือเขาเรียกกันว่าราคาปอปอนะหรือเรียกอย่างว่าราคาเสมอครบครึ่งเนี่ยนะฮะ ท่านจะหูหายข้างหนึ่งนะให้จินตนาการว่าหูท่านหายนะฮะคือมันจะเสียครึ่งหนึ่งนะครับก็คือร้อยถึงเสียห้าสิบบาท ท่านแทงหนึ่งร้อยเนี่ยเพื่อจะไปกินเรทราคาเอ่อน้ำลบห้าของเขาเนี่ยท่านแทงร้อยได้ร้อยก็จริงแต่เวลาท่านเสียท่านเสียห้าสิบบาทนะครับส่วนไอ้ราคาเนี้ยคือถ้าเกิดท่านแทงร้อยท่านจะได้แปดสิบห้าแต่ถ้าเสียเสียเท่าไหร่เสียร้อยเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมได้น้อยกว่านะเพราะว่าเป็นเรทราคาที่โต๊ะค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ ก็ขอจ่ายน้อยแล้วกันอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะก็คู่นี้ขออยู่ราคาหน้าบอลไปนะครับเคลมโมเซ่อยู่ปออยู่อยู่เสมอก็ได้ทั้งสองราคาเลยนะชอบจัดขัดส่วนนะเหมือนเดิมเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี พี กันแข่งบอลนะครับเข้ากลุ่มสิบแปดบวกกลุ่มนำเล่นนะครับก็มีนำเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องของทัศนะที่เป็นฟุตบอลนะหรือแม้แต่ในเรื่องของ สายบาร์นะฮะอ่าเราก็มีให้ท่านได้ติดตามกันนะลองเปิดใจดูแล้วกันนะครับชอบก็ตามนะฮะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับโชคชัยไม่มีวัวแล้วนะครับสวัสดีครับผม